ระหว่างกินกาแฟเสร็จ
Pasta.
เราก็
hundranio, hundranio kronor.
มา กินอาหารกัน
Kostar det där.
อ่า
Det var inte farligt.
นะ ร้านอาหารค่ะร้านอาหาร เขามีอันนี้ด้วยนะคะ เหมือนเราตอนเป็นเราเป็นเด็กๆ
Då, då, då var han. Och, och då ringde han ju, då ringde han på lördag sen. Då, då,
โอเคยก ทอลิตเดฝนลง ฝนลงนิดๆค่ะ วันนี้เนี่ยแหละค่ะที่ว่า น้องหมีอะจ้ะ น้องหมีน้องหมีเรามาดูน้องหมีกันนะคะ น้องหมี นานแล้วค่ะเราไม่ได้มา ไอ้ที่เราถ่ายวันนั้นเป็นภาพเก่าค่ะ อันนี้เรามาวันนี้นะคะมาเจอน้องหมี น้องหมีสวยไหมคะ อุ้ย โทษทีค่ะ น้องหมีมายืนรอใครหรอคะ จ้า เนี่ยจ้าร้านอาหาร รถเรามาแล้วค่ะ